วิธีเพิ่มยอดขาย tiktok shop ด้วย YouTube Shorts สวัสดีครับนายตุ๊ก_infinity88 วันนี้จะเอาเทคนิคการเพิ่มยอดขายใน tiktok shop นะครับมาใช้กับช่อง YouTube กัน ตอนนี้เพื่อนๆตัวการทำนายหน้า Affiliate เนี่ยหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยมันสามารถทำเงินได้แล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะเอาคลิปจาก TikTok ทีนี้การทำคลิปผมเน้นย้ำเลย การทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆทำคลิปสั้นเนี่ย ตั้งแต่ประมาณ 45 วินะครับ 45 วินะ 45 วิจนถึง 1 นาที แต่ไม่ควรเกิน 1 นาทีนะครับ 1 นาทีนะ 1 นาทีนะครับ เพราะว่าบางแพลตฟอร์มเนี่ยเขายังให้เราลงได้แค่ 1 นาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็ทำคลิปไม่ควรเกิน 1 นาที ผมก็จะทำประมาณ 45 นะครับ 45 วิจนถึง 1 นาที ไปลองทำกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากใครที่สนใจการทำนายหน้านะครับของ TikTok นะครับของ TikTok ของ Shopee ของ YouTube ของ Lazada ผมมีคอร์สเรียนตลอดชีพนะครับ 499 เผื่อว่าท่านใดสนใจ ใครสนใจก็นี่เลยครับ แอดไลน์ OA มาที่นี่ได้เลยอ่ะทีนี้เรามาดูเทคนิค การโพสต์การแชร์กันนะครับว่า เราทำยังไง ซึ่งใน YouTube เนี่ยเราทำได้ทั้งหมด จริงๆเราการแชร์เนี่ยทำได้หลายแบบนะเดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกเลยเราไปเอาคลิปจากช่อง TikTok มา เวลาที่เราทำคลิปเนี่ยนะครับ เวลาที่เราทำคลิปเนี่ยเพื่อนๆ อ่ะอันนี้ผมเข้ามาใน TikTok นะครับ เวลาเราทำคลิปก่อนที่เราจะโพสต์เนี่ย ตรงนี้มันจะมีตัวเลือกเพิ่มเติมเห็นไหมครับ ให้เราคลิกเข้าไป เดี๋ยวนี้ทุกคนเนี่ยจะมีฟังก์ชันนี้หมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีคำว่านะครับ บันทึกลงอุปกรณ์แล้วก็ไม่ติดลายน้ำเห็นไหม ให้เรากดเปิดเป็นสีเขียวแบบนี้ เพื่อเวลาที่เราจะโพสต์เนี่ยนะครับ พอเราโพสต์ไปแล้วคลิปมันจะถูกดูดลงมาเอาไว้ในมือถือเราทันทีนะครับ ทีนี้ผมย้อนกลับเข้ามาที่ใน YouTube นะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าตรงนี้มีเครื่องหมายบวก ใครที่ยังสมัครไม่เป็นนะครับ ใครที่ยังไม่สมัครไม่เป็นก็ลองดูวิธีการสมัครนะครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะ ถ้าใครอยู่ในคอร์สเรียนอยู่แล้วก็ไปดูในบทเรียนที่ผมทำเอาไว้ได้เลยนะครับ สอนหมดแล้ววิธีการสมัครการตั้งค่าต่างๆนะครับ อ่ะเสร็จแล้วผมกดตรงเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงเครื่องหมายบวกเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเป็นวิดีโอ นะครับ เป็น short เป็น ไลฟ์สดนะครับ แล้วมีอะไรอีก แล้วก็มีการโพสต์ทั่วไปนี่เขามีให้เราโพสต์ทั่วไปด้วย ซึ่งตรงโพสต์ทั่วไปเนี่ยเราสามารถเอาพวกรูปภาพของสินค้ามาโพสต์ขายของในนี้ได้ด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยว ผมจะสอนวิธีการโพสต์เนี่ยช่วงท้ายนะครับอ่ะอันนี้ผมมาเลือกตรง short ก่อน พอผมมาเลือกตรง short แล้วเนี่ยผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับ ที่ผมทำเป็นคลิปไว้ ตรงนี้เนาะมันก็จะมีคลิปนะครับอ่ะกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกคลิปมาคลิปเนี่ยผมก็ทำไปแล้ว1อันอ่ะผมจะเอาคลิปอันนี้แล้วกัน สังเกตว่าคลิปส่วนใหญ่ผมเนี่ยจะทำไม่ถึง 1 นาทีเลย ตอนนี้ผมจะเอาตัวเซรั่ม S เนี่ยมาขาย ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยตัวของ ให้เราสังเกตนะครับข้างบนเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่เกิน 60 เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็ดูตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับผมก็จะกดเสร็จเลยผมไม่ทำอะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้เราทำเพิ่มกดเสร็จไปครับแล้วก็ตรงนี้กดเสร็จแล้วนะครับพอเรากดเสร็จแล้วให้เรากดตรงเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับกดเลย เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาหน้านี้เขาจะมีให้เราใส่ข้อความอันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆใส่ข้อความนิดนึงเพราะว่าเราจะเอาลิงก์มาวางใช่ไหมครับเราก็อาจจะใส่ข้อความเข้าไปตรงนี้ว่าดูเพิ่มนะครับใช้คำว่าดูเพิ่มนะครับดูเพิ่มในคอมเมนต์ก็ได้นะครับในคอมเมนต์นี่เลยนะครับดูเพิ่มในคอมเมนต์เราก็อาจจะเอามาใส่เป็น emotion สักนิดหนึ่งเพื่อให้ เวลาที่ลูกค้าเขาจะมาดูเงี้ยนะครับผมก็วางไว้นี้นะครับใต้คอมเมนต์ แบบนี้เห็นไหมนะครับดูเพิ่มในคอมเมนต์คอมเมนต์เขียนผิดนะครับคอนเทนต์เลยนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์นี่เลยนะครับแบบนี้ก็เขียนไปเพื่อบอกเป็นการบอกพิกัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถติดตะกร้าได้นะครับอย่างช่องผมติดตะกร้าได้ผมก็จะติดตะกร้าไปด้วยเดี๋ยวดูนะครับเสร็จแล้วผมก็เรียบร้อยแล้วข้อมูลอื่นผมไม่เปลี่ยนแล้วผมกดถัดไปเลยนะครับมีหลายๆคนถามว่าแล้วเรา โหลดคลิปมาแล้วติดลายน้ำได้ไหมอันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับถ้าเราจะมาอัปโหลดลงแพลตฟอร์มต่างๆโหลดออกมาเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยผมจะไป Copy นะครับตรงนี้เนี่ยผมจะไป Copy ตัวแฮชแท็กของผมมาใส่นะครับ ผมก็จะก๊อปอันนี้คือเราไปเอามาจากในที่ผมทำเป็นตัว ให้ดูอันนี้ก็ได้อันนี้นะครับผมก็ใส่ทำเป็นในโน้ตไปเนาะแล้วก็ไป Copy มาวางซึ่งตรงนี้ผมก็ใช้โพสต์ใน TikTok ด้วยใช้โพสต์ใน TikTok ใช้โพสต์ใน Shopee พร้อมกันเลย เพราะว่าเวลาเราโพสต์ขายเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาพวกแฮชแท็กเนี่ยไปใส่ในพี่ส้มในทุกๆแพลตฟอร์มได้เดี๋ยวก็วันนี้จะมาทำคลิปสอนให้ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมกลับมาในช่อง YouTube ต่ออันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการใส่หัวข้อตรงนี้เราจะใส่ได้สูงสุดไม่เกิน100คำนะครับไม่เกิน100คำนะผมก็จะเอาให้ตรงแฮชแท็กมาใส่ด้วยวางลงไปแล้วก็ตรงนี้มันจะมีดินสอนะครับเพื่อนๆ ดินสอตรงนี้เนี่ยเขาเอาไว้ให้เราสำหรับเลือกหน้าปก ถ้าเราอยากเปลี่ยนหน้าปกตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกเห็นไหมเราก็เปลี่ยนหน้าปกได้ใส่ฟิลเตอร์ได้ใส่ข้อความได้นะครับก็แล้วแต่เราอันนี้ผมไม่เปลี่ยนเนาะผมได้แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว ต่อมานะครับผมก็ จะเข้าไปในส่วนของวิดีโอที่เกี่ยวข้องไม่ต้องสนใจเลื่อนลงมาอันข้างล่างของผมนะอันนี้คือหมายของผมนะของผมเนี่ยผมติดตะกร้าได้ครับผมก็จะไปเลือกเอา สินค้าที่ผมติดตะกร้าได้ตรงนี้มานะครับแล้วผมก็จะใส่เซรั่มเอสเดี๋ยวดูนะว่ามีไหม ของใครที่ติดไม่ได้นะครับไม่ต้องสนใจนะไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆทำตามนั้นได้เลย อันนี้ผมจะเลือกอันนี้เพราะว่าผมจะ ทำทีเดียวแล้วก็โพสต์ไปเลย ไม่ต้องมานั่งดูอีกทีหนึ่ง อ่ะผมหาเจอแล้วได้แล้วนะครับ อันนี้คือผมติดตะกร้าของผมเองเนาะใครที่อยู่ในห้องเรียนจะรู้วิธีการทำอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ข้อความอะไรเรียบร้อยมาแล้ว อันนี้คือเราจะโพสต์ใน Shorts นะเพื่อนๆเราโพสต์ใน Shorts เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดอัปโหลดเลยนะครับ เราก็กดอัปโหลดได้เลย แล้วเราก็รอนะครับ นี่แล้วเราก็กดดูกดตรงดูได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ผมก็จะมาคลิกตรงนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้มันอัปโหลดอยู่ใช่ไหมผมก็จะมาคลิกที่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าสั้น อันนี้วิดีโอยาวปกติ อันนี้คือสั้น เราก็มาคลิกตรงคำว่าสั้นนะครับ แล้วตรงนี้รอรออยู่ รอไม่เป็นไร ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลย กดตรงนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีรูปเครื่องหมายชอบกับคอมเมนต์ เห็นไหมครับ เราก็กดถูกใจไป แล้วก็กดตรงคอมเมนต์นะ กดตรงคอมเมนต์ แต่ก่อนจะกดตรงคอมเมนต์อย่างของผมเนี่ยเห็นไหมสินค้ามันจะมาโชว์ตรงนี้เนาะ อันเนี้ยต้องมีผู้ติดตาม 10,000นะครับ ถึงจะติดตะกร้าได้นะใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป Copy Link ทีนี้การคัดลอกลิงก์ ผมจะไปคัดลอกลิงก์ในช่องของอะไรครับ เอาช่องของ TikTok นะ เวลาผมจะคัดลอกลิงก์เนี่ย ผมจะเข้ามาคัดลอก วิธีการคัดลอกเนี่ยมันจะมี 2 แบบครับ คือเราจะคัดลอกลิงก์สินค้าเลยไหมนะครับ หรือว่าเราจะคัดลอกลิงก์ที่เป็นคลิปวิดีโอของเรานะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเอาคลิปที่เป็นวิดีโอไปวาง ไม่ได้ให้ลูกค้าคลิกเลยนะครับ ให้ลูกค้าคลิกเข้ามา ในวิดีโอของเราก่อน ก็จะไปคลิกตรง 3 จุดตรงนี้ แล้วก็จะไปกดตรงคัดลอกนะครับ คัดลอกปั๊บกดคัดลอกไปแล้วอ่ะคัดลอกแล้วเรียบร้อยนะครับ พอเราคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาลิงก์เนี่ยมาวางในช่อง YouTube ที่เรากดเข้าไปที่ YouTube นี่นะ ไปที่ตรงคอมเมนต์ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าดูเพิ่มลงไปนะครับ ดูเพิ่มลงไปอ่ะเดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งเพราะว่าพอมันทำอันนี้มันจะ error แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะคลิกได้แล้ว ทีนี้เราก็คลิกตรงที่จากคอมเมนต์นะครับ แล้วเราก็ใส่อีโมจิเข้าไปหน่อย แล้วเราก็ใช้คำว่าดูเพิ่มที่นี่นะครับ ใส่เข้าไปให้หน่อยนะครับ แล้วเราก็เอาลิงก์เนี่ยมาวางเอาลิงก์มาวางตรงนี้ เดี๋ยวมีให้วางอีกนะครับ คัดลอกลิงก์อันนี้ไว้เลยทีเดียวกดคัดลอกไว้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดส่งไปนะ กดส่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีให้เราเอาไปใส่ข้อความเพิ่มอีกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็กดตรงนี้นะครับ กดไปปักตะกร้านะครับ ปักตะกร้าไว้ แล้วก็กดใจให้หน่อยนะกดถูกใจให้มิด กดได้ครบทุกอย่างเลย เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วอ่ะกดออกไป กดย้อนออกไปครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ กดย้อนลงมา เสร็จแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาโพสต์ข้อความกันนะครับ โพสต์ข้อความก็คือรูปภาพเนาะใน TikTok เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ใน YouTube เนี่ยมันโพสต์ได้ ให้เราเข้าไปในช่อง TikTok เรานะครับ แล้วเราเข้าไปแคปรูปภาพนี่รูปภาพเนี่ยนะครับ ที่เป็นรูปภาพเนาะเราเข้าไปแคปมาให้หมดเลย นะครับ เราเข้าไปแคปหน้าจอมาเดี๋ยวเราต้องเข้าไปในข้างใน อันนี้มันไม่ให้เราเข้าไปเนาะ ได้ไหมอ่ะได้แล้วนะครับ ผมก็จะแคปหน้าจอเดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอแป๊บหนึ่ง ทีนี้พอเราแคปหน้าจอแล้วเนี่ยรูปภาพมันจะเป็นยาวๆเนาะเราจะต้องไปปรับรูปภาพก่อน ก็เข้ามาในอัลบั้มของเรานะครับเพื่อนๆแล้วตรงเนี้ยเพื่อนๆใช้อัลบั้มอะไรก็มือถือรุ่นไหนอะไรยังไงก็ไปปรับให้มันเป็น 4x4 ซะนะครับก็คือผมจะปรับเนี่ยให้เป็นขนาดของเขาก็คือเป็น ขนาด 4x4 เนาะ 4x4 ก็คือจัตุรัสนะครับเป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่สี่เป็นขนาด1:1นะครับแบบนี้นะครับเป็นจัตุรัสแบบนี้กดบันทึกไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำก่อน เสร็จแล้วก็เข้าไปใน YouTube เหมือนเดิม นะครับเข้าไปที่ YouTube เหมือนเดิม ทีนี้พอเราเข้ามาใน YouTube เนี่ย ผมกดย้อนลงมานิดนึงนะครับตรง YouTube เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือมันจะมีปุ่มใช่ไหมครับให้เราเลือกโพสต์รูปภาพเราคลิกเข้าไปเลยนะครับคลิกตรงนี้แล้วเราก็เลือกตรงคำว่าโพสต์เห็นไหมเลือกตรงโพสต์นะนี่เลือกโพสต์นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกรูปภาพมาเลยนะครับที่เราต้องการจะโพสต์หนึ่ง มันเลือกได้เลือกมันเลือกได้หลายรูปนะครับเพื่อนๆนี่แบบนี้มันได้5ประมาณ5รูปนะครับเราก็ใส่ไป5รูป แบบนี้เลยนะครับแล้วเราสามารถใส่ข้อความได้ นะครับใส่ข้อความตรงนี้เราอาจจะใส่ เปลี่ยนตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็นใส่อีโมจิอะไรเงี้ยได้นะครับปึ๊บ ใส่ข้อความ นะเราก็เปลี่ยนราคาให้เขาหน่อย นี่เลยนะครับแบบนี้หรือว่าเราไม่ใส่อีโมจิเราจะใส่ราคาก็ได้นะนี่เลยนะครับแบบนี้บันทึกไปพอบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะให้เราวางข้อความเห็นไหมครับตรงนี้เขาจะให้เราวางข้อความนะเราก็เอาข้อความไปวางข้อความที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับอนุญาตให้วางเห็นไหมนี่แล้วเราก็กดอนุญาตให้วางนะครับแล้วเราก็กดเอาลิงก์ที่เรา Copy เมื่อกี้วางลงไปแล้วเราก็โพสต์ได้เลย แล้วเราก็โพสต์ไปได้เลยอันนี้ก็คือเราใช้รูปภาพมาโพสต์แต่ถ้าเกิดว่าเราโพสต์คลิปที่มีความยาวเกิน1นาทีนะครับอันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเราทำคลิปที่มีความยาว1นาทีผมไปดูตรงวิดีโอนะ คลิปที่มีความยาว1นาทีเนี่ย เราสามารถที่จะแชร์สมมติผมจะแชร์ให้ดูนะสมมติว่าผมแชร์คลิปนี้แล้วกันตรง3จุดเนี่ยตรง3จุดตรงนี้นะแล้วก็กดตรงคำว่าแชร์ดูนะครับถ้ามันเป็นคลิปยาวเนี่ย ถ้ามันเป็นคลิปยาวมันจะสามารถโพสต์ไปที่ อะไรครับโพสต์ไปที่โพสต์ได้เลยแต่มันใช้สำหรับคลิปยาวไงคลิปสั้นเนี่ยมันยังไม่ให้โพสต์นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรก็ลองทำคลิปสั้นสลับกับคลิปยาวดูครับ ทำคลิปสั้นสลับกับคลิปยาวดูโอเคไหมหรือเราจะทำคลิปยาวแล้วเราเอาคลิปยาวมาตัดเป็นคลิปสั้นก็ได้นะเพราะว่ามันมีให้ตัด เขามีให้เราตัดเพราะฉะนั้นเราอาจจะตัดก็ได้ โอเคไหมทีนี้ก็จบแล้วครับวิธีการโพสต์ทั้ง ในข้อความใน ในคอมเมนต์ใช่ไหมครับ แล้วก็โพสต์ในโพสต์อีกทีนึง ทีนี้เหลืออีกอันนึงหลายคนบอกแล้วเราแชร์ไปที่อื่นได้ไหมก็กดแชร์ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะกดแชร์ปุ๊บเข้าไปที่คลิปสั้น แล้วผมอยากแชร์ไป ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีโซเชียลมีเดียที่ตัวเองใช้นะครับโซเชียลเนี่ยมันมีเยอะแยะเลย Line TikTok Facebook นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ตรงนี้ก็ต้องไปสมัครเอาไว้ นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่สนใจคอร์สเรียนนะครับ ใครที่อยากเรียนรู้และทำเป็นก็ 499 ตลอดชีพ ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ กดติดตามให้ด้วยนะครับ